สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามา ดู พระสมเด็จ บางขุนพรหม นะฮะ กู กูเก่านะกูใหม่กูเก่านะฮะ องค์นี้ นะครับวันนี้องค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะฮะ ซึ่งมี ความเก่าแล้วก็ การ ยุบย่นย่อนะฮะเราเริ่มจากนี่ฮะ ขอบซุ้มด้านบนนะครับจะมี จุด ที่เว้า จากการที่พระอยู่ในกรุมานานนะครับเป็นเวลา รวมๆร้อยปีนะฮะ มันซุ้มก็จะ มีเว้ามีสึกนะฮะโค้งมาตรงนี้นะฮะ จริงๆมันก็ถ้า อายุของพระไม่นานก็จะเต็มนะฮะซุ้มนี้เต็มแต่ว่านี้ด้วยอายุ และการที่ อยู่ใน ฝังอยู่ใน ใต้เจดีย์นะอยู่ในดิน นะครับเจอน้ำ นะฮะ เจอ คราบน้ำคราบกรุต่างๆนะฮะ ก็ทำให้ พระนะครับมี การสึกนะครับการสึกการ ยุบการย่นนะฮะต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ความ ความเก่านะฮะ ของพระนะครับดูกล้องนะครับ ต้องจับหามุมถึงจะชัดนะฮะ เรามาดูเส้นซุ้มนะฮะที่มีการหดตัว นะครับ พระเกศก็จะสะบัดไปด้านขวานะฮะ อันนี้เป็น พระกรุ บางขุนพรหมแต่ว่าเป็นพิมพ์วัดระฆังนะฮะ สังเกตการตัดตัดขอบ ด้าน ซ้ายองค์พระจะชิดนะฮะตัดชิดนะฮะแล้วก็กรอบก็ลากขึ้นไป นะจนถึงจุด ปลายพระเกศก็จะมี เนี่ยฮะซุ้มเว้าออกไปข้างบนนะครับ ใบหน้านะฮะพระพักตร์ท่านจะ เหมือนผลผลมะตูมนะฮะผลมะตูมจะตูมใหญ่นะครับ ในที่สำคัญนะฮะก็จะมี มีเส้นคอด้วยนะครับนะฮะ เอียงพระต้องเอียงให้ดูนะต้องเอียงมุมดูมุมนะฮะ นะครับ จะมี เส้นคอเห็นไหมฮะ นี่ครับ เนื้อนี่แบบ ยุบย่นย่อแบบ สุดๆนะฮะ อ่านี่ครับ คาบกรุนะฮะของ พระ วัดบางขุนพรหมนะฮะ กรุใหม่นะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะหลายมุมหลายๆมิตินะฮะ เนี่ย หมุนแล้วก็เอียงดูนะฮะพระเห็นเส้นคอไหมฮะ ซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะ เนี่ยเส้นคอนะครับเห็นไหมฮะ พระองค์นี้จะมีนะฮะ มีหน้ามีตานะครับมีหน้ามีตานะฮะ ท่านลองดูนะฮะ มีปากมีจมูกนะฮะ นะครับ ผิวพระนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะถึงยุบนะครับดูซุ้ม ซุ้มมีการแตกนะฮะ แตกย